มีอะไรเลยจ้ะ ครับพี่สุวรรณครับ ครับพี่ ลูกพี่ใหม่เราว่า ทำเอกสารให้ PPI เมื่อมีวันเหตุ
สวัสดีครับช่างบอสลาลูกกานะครับ
เบื้องต้นอ่ะ
วันนี้มาถอดล้างแอร์ไดกิ้นนะครับ
เขา เขา
ถอดแบบถอดเปลือยนะ
เขาได้
มาดูสภาพก่อนล้างก่อนนะครับ
ก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวขอ confirm
ตอนนี้น้ำหยดนะเห็นไหมเนี่ยเมือก ตรงนี้นะครับไปขวางน้ำแล้วทำให้น้ำหยดละ สภาพก่อนล้างนะครับบันทึกไว้นะ
นั่งกับพีนั่ง
ก่อนจะล้างด้วยน้ำเปล่านะเราก็ต้อง ลงน้ำยาให้ลูกค้าก่อนนะครับ
ครับผมครับ
ตัวนี้นะน้ำยามันก็จะไปชโลมฝุ่นนะครับให้มันอ่อนให้มันเปื่อยนะเดี๋ยวเราจะล้างด้วยน้ำเปล่าง่ายขึ้นนะครับ ดูนะสภาพตอนนี้ เคลอะๆนะครับ เน่าๆเลยมีแต่โคลนนะครับ น้ำถังแรกนะครับจะเต็มแล้วยังล้างไม่เสร็จนะ ตอนนี้เราก็ พักก่อนนะครับ น้ำจะเต็มถังแล้วเราก็ต้องใช้ เรามีปั๊มน้ำนะครับดูดเอาไปทิ้งข้างนอก ตัวนี้คาดว่าจะใช้น้ำประมาณสัก2ถังถึง3ถังนะครับ ฝุ่นสะสมด้านในเยอะมากๆเลย ตอนนี้ก็อะไหล่ถูกล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเห็นไหม จากเมื่อกี้นะครับคราบดำๆตอนนี้ก็ ขาวใสสะอาดเป็นปกติ นะครับดูความใสนะดูความเงาของแอร์นะครับ เมื่อช่างบอสลงน้ำยาดีๆนะครับล้างให้สะอาดนะครับแอร์มันก็จะสะอาดแบบนี้นะ น้ำก็ใสนะครับดูดไปทิ้งหมดละ ตรงนี้ก็ ประกอบรอนะครับรอที่จะประกอบข้างบนนะ ก็ลงวันที่ให้ลูกค้านะครับวันที่3เดือน8ปี65นะครับ โอเคเดี๋ยวให้ช่างมาประกอบนะครับช่างบอสล้างเรียบร้อย